สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเนื้อเสลี่เกมแคดเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่กับโหมดบิดเหมือนเดิมนะครับผมเป็นอีพีที่สองนะครับผมก็ตอนนี้จะเป็นแบนจะแบนคนแบนมาตี้มาอ๋อมันโกงนะมาตี้นะรีแบนนาทีเถอะรอมึงอยู่คนเดียวทิพายนั่นโดนแบน

ดู่ในเกมกันเลยเขาม่อยู่ในเกมตอนเริ่มคาแรงนะเกมกำลังไปช่วยแล้วระวังถอยไฟ My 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 was that a blow? Goes a That's it was dynamite. <laughs> <laughs> the specter of war cannot die. Camp, that's recharging. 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 Like a lemming, I cannot be stopped. Three kills already! Boom, goes a dynamite! That's four! Gets the double! <laughs>

นี่ยมันคนลืกี้กันวะเ้ยเีตายเลยสัตไอ้ะเอ้ยเอ้าเอาแมงมันเหมือนโหดเหมือนเอาละเอาละแมงมันแมงมัน้วไมแล้วไม้วไหมแ้วไ เยนเ็นเย็นเราคุยกันได้คุยกันได้อ already แ a t t r i coming out เาล้วเย่มไม่คิดจะทำอย่างอื่นบางเลยที่อ้ยปัดอย่างเนี้ยเอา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 ารอะยแก

แม่งใช้ตสัดดูดดูดดูดผมแม่งั้งกลัวโดนตีธรรมดาทังเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยเอาไมเอาไมเอาไมดูอ้สัตว์ด่เป็นเ่วันเป็นโดระเปอนะ

Invisibility. The Legion have destroyed a Hellborn tower. Time and time again. So going into video game science. Yeah. Whoa, the graphics are amazing. Wow, look, I can go fast. The Legion have destroyed a Hellborn tower. soi kia hả, soi kia hả, sẵn. ai kia, chân cáu sướng. kia,ระเบิด cô. gotcha. ท่าหนึ่งท่าหนึ่งบวกกันาตีป้อมท่าหนึ่งตีป้อมอ้าวมาดำหยั่งอ้าวมาดำหยังอะมาดำหยั่งอะมาดำหยังอะไม่เห็นเหรอเนี่ยมึงไม่เห็นไอเหรอวะปอดท่าหนึ่งอะตีป้อมทีมที่ทาหอคอม เข้ามกลมีเรื่องหมดอะเฮ้ยไม่เป็นใครก็เข้ามาหาผมเอาเอาเอาเตน้ำไปน้ำไปน้ำไปนำไปน้ำไปไอ้ยอีกยี่ยีี่ยีี่ยี่ยี่นสัียี่ย <laughs> oh, killer <laughs> The Legion have destroyed a Hellborn tower. กำลังไตีกำลังไตีตีเหรอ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 เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยนะกูเนี่ยเรียบร้อยละนี่ไอ้สัตว์นั่งยืนเี้ยงนะนั่งเป็นเหี้ยงนะเป็นเหี้ยงนะเ kills already ปีเหี้ยเราพ่อเงยสัตว์มันจบแล้วโจมตีสิ่งก่อสร้างนี้ มันก็ีดเร็วจงไปสิงก็ส้างเช้า,าอ,อ่ะโอเคครับก็คือจบมวงนี้นะคบผมก็จบสกอร์นะ,ะสิบตายเจ็ดแอซิสสามสนะครับผมก็ใครที่ชอบฝักกดไลค์ก็สับตะไคร้แ้วนะ,ะ,ะครับผมสับตะไคร้